อง
เบิ่ง
สวัสดีวะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะปลาเฮ็ดด้วยค่ะอุ้ยสอดเด็ดมาตั้งแต่หัวคลิปเลยพี่น้อง
หมู่หนูปุ่นก็มี
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่เห็นถ่ายวิดีโอถ่ายถ่ายอีหยังก็เอาออก
ไล่ไปฮอด
เอาออกสิถ่ายรูป นี่ ทำนี่เอาลงดีๆเอามือคมหยาลงดีๆนี่หยาแต่ก้อมัน เอาหลายๆมุม เผื่อมันสั่นนะแม่เอา ปาดโทปาดโทสีม่วงมันแล้ว อู้ เอาคนละโลก็พ่อ ว่าสั่นเดี๋ยวเต็มกระตาเด้อคนละกระตาเด้อโอ้คนหนึ่งถุงคนหนึ่งกระตา
ถุงแล้วสิหัก
คนหนึ่งถุงคนหนึ่งกระตาเด้อ พี่น้องสวยๆมือนี่สวยแห้ง
เดี๋ยวไป
วันนี้ดอกสวยมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สีม่วงม่วงวันนี้ถ้าไม่ได้เก็บหมู่บ้านมันนี้มันก็สวย เอามาเบิ้งจุ่มนี่ จุ่มนี่เด้อพี่น้องนี่งามๆ
เก็บไปแล้วได้หน่อยๆ อืม มันไม่ห้อยเนาเลย
นี่ห้อยนาวนี่ถึงก็ได้มันไม่ห้อยนาววันนั้นมันสิมีดอก แจงออกจังเห็นพอมาหกโมงบ่ทันแจงดี
พอแค่นี้แหละ
โอ้ชุดนี้สวยมากต้มยังสวยเลย
อยู่แถวนี้เบิดเลยดิ อันนี้ดอกแตกเหรอ
มันแตกแล้วมันก็ขาดผลล่ะผลมันไปล่ะ ก็ต้องที่มันต้นที่มันออกเขาก็ต้องหาหาหาสะสมไว้ โอ้ยบ่บ่โฟบ่โฟกัสนี่ดอกซ้ำนี่ต้มสวยเลย มึง เก็บแล้วจังเอิญน่ะแม่โอ้เนาะ พี่น้อง ดอกสวยๆมันนี่สวยแห้ง สวยมากดูสิ ท่านใส่ถุงมือมือ แสบหมด สวยสวยงามตามท้องเรื่อง เออสุดยอดของความงามพี่น้อง ว่าแม่น ซุปเปอร์สตาร์ว่าซ่าน ว่าแม่นซุปเปอร์สตาร์ สวยคักสวยแน่ ว่าแม่นดาราซุปเปอร์สตาร์นี่ เออ มา มันนี่งามแห้งอีหลีอีหลอ โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง เห็ดนี่ก็มีแต่บ่เอา อืมดอกเห็ดพี่น้อง โอ้ห้อยมันนางห้อยมันแห้ง ออกรอบก่อนมาได้มาเห็ดแห้ง ตีกันต้นนั้นก็ออกอยู่หักออก ตัดไม้ได้นั่นแต่ออกอยู่หมู่บ้านเขา ฮะ ตัดใหม่ใหม่ล่ะ บอตัดตัดใหม่ใหม่มันก็ออกในได้ให้นั่นยังออกเลยนั่น เออไฮวิตี้นั่นก็ออกอยู่หมู่บ้าน ห้างบันนี้ห้างแต่ดอกมันงาม อืม เอากี่พูนออกน้ำหลังดอก ให้นี่เกินห้างแต่ดอกงาม นั่น เกิดห่างแต่ดอกสวยน่ะ ตัดขาน้ำหลังดอกค่ะว่านะเก็บมือเดียว เมื่อวานลวกวะ ถูก
น้ำเพจ
น้ำเพจบ่
ไปพ่อใหญ่ของเจ้าพ่อใหญ่
น้ำเพจตอบว่าท่านในมืดแหมมันเมื่อยหมู่บ้านเป็นเลาะหลาย
อุ้ยขนาดได้น้อยนะนี่
หอยพอจ้าน หมู่บ้านน่ะไอ้เขาเบิ่งแน่หมู่บ้านมันไปเลาะหลายเมื่อย
จะไล่สดแหม อุ้ยแล้วได้เต็มขู่เลยว่ะ
งาม เพื่อติดดอก
เฮ้ยพอจ้านดอกบักยางงาม
ดอกงามแห่งกับไปหาจังไดพ่อใหญ่
ของงามยัง
ดอกงามๆเอาหนีได้นี่
ก็ดีเลย
ดอกงามๆจุ่มๆนี่ นั่นเห็นบ่เห็นอีกล่ะ ให้เบิ่ง
จะไล่สดข่อยเลยถาม
ไล่สดบ่ น้องน้องเอากระตามาพี่อีพอจ้านน้องเขา <laughs> เริ่มยากก็เลยได้นี่
เอาเอาบ่ นี่ยังนั่นเห็นเนาะ
นั่นนั่นบ่นึงนั่นน่ะอย่าเคลียร์แห้งเออเห็ดเห็ดขาว
เห็นได้เห็นเอ๊ะ
เห็ดขาวเห็ดขาวน้อง
พี่น้อย
บ่ หน้าตากับผู้หายผู้หายนี่แหละตากแต่แดดแต่ลม ผู้หายผู้หายนี่แหละตากแต่แดดแต่ลม น้องเอาถุงมาใส่
ข่อยอันนี้เจ้าเบิ่งเจ้าตลอดเลย
ค่ะขอบคุณหลายๆ
จ้า <laughs> เบิ่งตลอด
ขอบคุณค่ะ
มีอยู่นั่นนะหมานั่นโทรศัพท์ก็มีแต่มือแต่มือว่านข่อยก็เปิดของเจ้าไว้มาสารเอามาให้เราเบิ่งเนี่ย มือว่านข่อยก็เปิดไว้ มือว่านข่อยก็
เขามีซีขึ้นอยู่เด้
เออ เอามาให้เราเบิ่งเนี่ย มือว่านนี่เราเก็บ ข่อยเบิ่งตลอดเลย
มันหมู่บ้านมันโหลดวิดีโอยาก
บ่ ข่อยมักเบิ่งแหม
มันก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใด
บ่ ไปร้านอีเมนี่นั่นล่ะ
มึงเล่าหมู่ว่านนี่
เออเบิ่งมื้อวานนี่
อ้อ
เบิ่งในข้อความก็ได้
โอ้ยมีกินตัวละ
บ่
หายจ่อ
เบิ่งในข้อความ บ่ได้เก็บไว้
อันอันเฮาบ่ฟ้าวเฮาก็หาถุงให้น้อง
ข้อยก็บ่ฟ้าวเด้อห่อข้าวมากินนำ
คันบ่ฟ้าวก็หาถุงให้แล้วก็คันสิไปเบิ่งอิหยัง ดนตรี
จะเบิ่งดนตรีหยัง
บ้านน้ำคำ
มีสีเลยเมื่อวาน
นี่ข่อยคลิปเจ้าเมื่อวานยะเฮ้มันคืองามแท้นี่เมื่อวานจะเอาบนได
ตัวนี้นะก็แถว
แม่น
ก็บ้านนั่นแหละแม่น
แถวนี้บ่ งามคักหยาเห็นหอดอีหลาหน่อย
นะ นะ
แม่น อืม <laughs> มันแหงอยู่จ้ะวะพอได้มาหา
รอบก่อน
ข่อยติดตามเจ้าตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
แม่น เออคันเจ้าไล่นี่ข่อยเบิ่งเลยนี่
โอ้เหรียญเหรียญพศใดนั่น
เบิ่งตลอด สิบเจ็ด
โอ้ยังดีแท้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อืม จ้า นี่นี่เจ้าต่อข่อยอยู่นี่ขอบคุณ อันนี้ข่อยอยู่นี่ <laughs> หูข่อยอยู่นี่
ซื้อจังใด
ฮะไอ้มีเหตุผลนั่นโอ้ยยังก็ แม่นบ่เฮ้ยไอ้มีเหตุผลนั่น
นี่นะ นี่บ่
จ้า
อ้าวว่าแต่อยู่บ้านต้องฝุ่นบ่แม่นติ
กับกับผัวข่อยอยู่บ้านกกคาแต่ข่อยอยู่บ้านหนองบัว
บ่
แม่น
อ๋อนี่บ่อ้ายมีเหตุผล
แม่น
บ่ก็ว่าแต่เราว่าแต่อีกคนนึงขี่ซาเล้งล่ะ
แต่ข่อย
คิดว่าเป็นอีกคนนึงเพราะว่าไปพ้ออยู่ป่า
บ่ บ่คนนี้แหละจ้า
นี่บ่
แม่น
โอ้ยน้อ
<laughs> ติดตามเจ้านั่น เป็นหลานอีแม่นี่ จ้าเป็นหลานเล่าหลาน กอดกะสิหูอยู่ทั่ว
นั่นนี่เด้นี่จุ่มๆมันนี่
แม่นบ่
กินได้ได้ไต่ใหม่นี่
โอ้ยคันแม่นน้องข่อยมาเห็นเอาหมดเลยเด้นี่
ข่อยว่าเอาแล้วมันสิมุน
มันแม่นบ่
แม่นมันสิละมันล้างยากขี้คร้านเอา
บ่ น้องข่อยเอาหมดเด้นี่เก็บไว้ให้น้องเด้นี่ สิมาอยู่
อันนี้ก็สิ ลวกไว้ให้พี่น้องแล้วบอกว่าเอาไว้ดัก
สงกรานต์เนาะแม่น
ไว้สงกรานต์เทื่อจั่งซี้นั่นน่ะ
โอ้สุดอยากคือกันเด้นี่
ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่นี่ มันมันออกห่างๆ แต่มันก็งาม นี่เด้ เปิดออกดีไหมคิดลองเคลียร์เอาเบิ่งมันสิมีอีกเพราะว่า เออมือเฮาขัน
บ่เห็น
ขัน
ไม่เท่านี้ไปอีกนั่นไปทางหุ่นยางไป
ขันรถให้บ่ายสอง
ยางไปยางไป
เฮาเก็บได้เต็มที่
ยางไป
เราเก็บได้เต็มที่
ยางไปหาเร็วหาเร็ว ยางไป
ไผบันได
บอไปทางนี้ก่อน
ใส่เกลือแต่มันจะเหยียบน้ำ
นั่นนั่นว่างเฮ็ดไว้อีกนั่น
นี่นะ
เออ มันมีก้อนหนึ่งมันมีแล้วไม่ว่าง
บ่กระตามานำว่ะ เอ้า
เห็นบ่นั่นทางไหนเห็นบ่
เห็นเห็น เกือบใส่เกือบมันมีหนามไหม ว่าเอาหนามไปเฮือนนะ
ก็มันมี ก็มองนั้นมันมีอีกหนูก็เลยลืมหนูอยากมัน
มื้อนั้นเอาหนามโอ้มื้อวานเอาหนามไปเฮือนน้ำพอดีนะเต็มอยู่นะ ฮะ เต็มอยู่นะ
ก็นั่นแหละ หนูเห็นตั้งแต่ไกลๆเลย
มามาเอาปีมาปี เร็วๆเพราะได้คลิปแน่มันบ่ได้ถ่ายคลิป
ยางเขามานะว่าอุ๊ยมันคือเป็นตามีแท้
คือว่าเอาเกิด มันพุ่นถ้าพุ่นไปเบิ่งนำ
กระจ้องมอง บ่เห็นมองไปเบิ่งหมองเกิบไปเบิ่งหมองเกิบ
นั่นนั่นนั่นเด้นะ เฮ้ยเฮ้ยนี่เด้นี่เฮ้ยนั่นเด้นะเก็บไว้ให้หมดนั่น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 
เออ
หมานหมานพี่น้องมันหมาน <laughs> หมานแล้วมันนี้มีโอกาสเก็บเลยเก็บได้จนหอดบ่าย หายดอกดอกแหล่ๆอยู่นี่
เออ ยืนคนเดียวเลย
ดอกแหล่ๆนี่ ป่าโทครับ น้ำถุงฮะบ่มีอีหยังนะ
มันมีแต่น้ำเลยเดี๋ยวนี้
เอ้า นั่นนะมีน้ำถุงฮะบ่มีหยังนะโอ้นี่บ่โหลดโอ้มีของใส่ ใส่ป้าอยู่แต่บ่โหลดเธอสิเต็มถุงนี่ต้นนั้นมันเต็ม
สีม่วง ดอกแตกนั่นเก็บเออ
มันมีเก็บใส่กันบ่เนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้ยฮะ เอ้า
นี่เห็นบ่
เอาของมาใส่ให้ครับให้ถุงเอาถุงมาว่ะคนหลายได้มื้อนี้นี่
หมดไปน้อยจับ
โอ้
เขามาแบบเซ่ๆเลยนะเว้ย
โอ้โหแล้ว
นั่นนั่นทั้งหลังมันดอกเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดขาวบ่ เดี๋ยวเอาเผาเอาใส่ถุงนั้นคือบ่เอานี่มาแล้วนี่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 โอ้ยพี่น้อง
บ่
โอ้ ว่ามาลงมาบัดนี้พี่น้อง อย่าฝากก็อย่าอย่าขอโทษขออภัยเก็บไว้ให้หมดพุ่นพุ่นเฮ็ดพุ่นเต็มอยู่พุ่น เมื่อวานนะฝ่ามาเขาเดียว ตุละตุล่างนั่น โอ้ยอย่า โอ้ยอย่าเป็นก้อเป็นก้อวะ ให้บันไดอีกนี่พุ่นพุ่น โอ้ยนะวะ ฮะกับพวกกัดกับข้ออภัยโอ้ยมาหลาย ให้ล่ะเดี๋ยวเห็นอยู่เรื่องหนึ่งนี่ นี่นี่นี่กับพวกกัดกับข้ออภัยเพราะตื่นเต้น คนหลายล่ะนี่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 
ออกก็เลย
ขมันมางาน นี่นี่นี่
อัน
โอ้งามแห้งอีหลีเฮ็ดไทยนี่ โอ้
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่อู้นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
โอ้
ออกก็ก็
อุ้ยอุ้ยหลาย อุ้ยเห็ดงามคักงามเนี่ยงามโพงามโพ อุ้ยเขาไม่เคยเก็บเห็ดงามอีหยัง แบบงามแต่ว่าได้หลายแบบนี้จะเครือ
มาไปมาไป
นี่ ปาดโผดโพ
นี่นี่
น่ะ อุ้ยอุ้ยยังงามแต่เห็ดก้อนนี่ปาดโผดโพบ่โม่
อ้าว
อู้ยจะเพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่ง อู้ยเห็ดก้อนนี่ไหม
นี่
อู้ยอยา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 
มาดู นี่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 
เปิดออกเปิดออกอุ้ยถ้าฝุ่นก็มีฝุ่นอุ้ยออกออมก้ออยู่
เก็บไปแล้วด้วยนี่
อี ดโผดโพอีดเห็ดออมก้ออยู่โอ้ย มันงามแห้งแท้ ปะโผดโพบ่โม่บ่ข้าว อือ ก็เดียว
เก็บดอกหน่อย
โอ้ยดอกเห็ดเนาะ พี่น้อง แบบว่ามันบ่แม่นงามจุ่มเดียวเลยงามเหมือนไห้น่ะ เปิดเบิ่งเอาให้ดีๆมันสิแห้งถิ่มมันสิเน่า เสียดายเถื่อมัน
นี่ห้อยมันแห้งเลยนี่
เถื่อฝนสิตกเถื่อสิออกห้อยแห้งก็บ่เป็นหยัง
โอ้
เพราะว่าเราบ่ได้มาดิตอนนั้นเราขี้คร้านอยู่บ่ทันมัน
พอให้นี่บ่หู
ฮู้ฮู้หมดนั่นแหละ
โอ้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 
สวยมากเลยตั้งแต่หาเห็ดมาก็มีมื้อนี้แหละ
เอาเลย เนาะ
อีหลีนำเปิดออกในก้อแม่เก็บเห็ดบ่หมดน่ะแม่
มันอันนี้ไหม
สองมือแม่ น้ำเล็บแมวน่ะ น้ำก้อมันก็ต้องเปิดเบิ่งน้ำ
นี
นี่นี่เห็นบ่นี่เก็บเห็ดบ่หมดได้
่ กระโปยมันใหญ่อะดอกนั่น
โอ้ยบ่โฟกัสมัวแต่คุย ปล่อยมันย่างอีหยังมันก็สิแห้งสิแตกกันมาบัดนี้เอ้า เปิดเบิ่งในเงามันนะแม่
อ้าว
เอ้า
นี่
สวยแฮง อู้ตั้งแต่เก็บเห็ดมาก็บ่มีมื้อนี้
เป็นไงวะ อีกสักดอกนี่
มันต้องเสา อืมก็ต้องงอแง หันมันหาเกือบหมดมื้อนี้ก็คือเกือบหมดมื้ออื่นมันก็เหลือน้อย
ซื้อ อ๋อ
สวยมากนะ
ดอกใหญ่เลย
นั่น
อืมอืมอืม
โซ่ พี่น้องเบิ่งดอกเห็ดนี่ สิกลับแล้วแหละพี่น้อง คนหลายอยู่คนก็ปล่อยเพิ่นหาไปเนาะ นี่มันหมานพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอ้า หันหน้าขึ้นมา น้อง สวัสดีค่ะ มันหมานมันหมานพี่น้อง